โอเค สวัสดีครับ EP นี้ EP 2 จะเรียก EP 2 หรอ น่าจะยังไม่ใช่ EP 2 หรอก แค่เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย จะพามาหา 3 สิ่งนี้ นี่ครับ 3 สิ่งนี้ว่า drop จากไหน ทำยังไงนะ ถึงจะได้เร็วๆ โอเคครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะ เริ่มจากไอ้สีแดงก่อน สีแดง อันไหนล่ะ สีแดงอันนี้อันแรก นี่อันแรกอันนี้ อันแรกอันนี้นะครับ สีแดง drop ได้จาก มอน ชั้น 1 ถึงชั้น 14 นะ ผมไปลองมาแล้ว เราจะไล่ตั้งแต่ชั้น 14 ลงไปนะครับ โอเค ถึงชั้น 14 แล้ว วิธีฟาร์มเร็วๆนะให้เกิดประสิทธิผลประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ หนึ่งเลยเราเข้ามานะ เราสังเกตตัวมอนดีๆนะครับ ถ้ามันยืนกันเป็นฝูงจะดูได้ง่ายหน่อยนะ เนี่ยสมมติตัวนี้ใช่ไหมไอตัวเนี้ย กับไอตัวตรงกลางอ่ะ เราจะเห็นขนาดความใหญ่แตกต่างกันเลยนะ ไอตัวเนี้ยมันเล็กนิดเดียว แล้วดูของ drop ครับ ดูตรงเนี้ยของ drop ดีๆนะ ไอตัวเนี้ย อ้าว ไม่ตาย โอ้ ตายแล้ว เนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะไม่ drop ไอ เศษนะ นี่ แต่ถ้าตัวนี้ drop เศษ 100% นะ ผมมั่นใจ ปึ๊บ นี่ครับ เราจะได้เศษมอนมา อันนี้คือเศษสีแดงนะ ถ้าชั้น 1 ถึงชั้น 14 คือเศษสีแดง ส่วนชั้น 14 ขึ้นไปถึงชั้น 48 จะเป็นเศษสีขาวนะครับ โอเค นี่ฮะ แล้วก็ปลาตัวนี้ เห็นไหม ว่ามันใหญ่กว่าปลาตัวนั้นเยอะเลย แปลว่ามันก็จะ drop นะครับ นี่ drop ละ เห็นไหม โอเคครับ งั้นเราข้ามไปชั้นต่อไปเลยนะ ชั้นนี้ก็จะเป็นเห็ด แล้วก็เป็นโกเลม ดูไม่ยากเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นพวกเนี้ย ถ้าเป็นพวกแบบนี้ ถ้าแบบพวกตามพื้นอะ แบบว่าพวกที่มันไม่บิน มันจะดูง่ายหน่อยนะ แล้วก็ส่องหาไปเรื่อยๆฮะ แต่ว่าชั้นพวกนี้ก็ไม่ใช่ไฮไลท์นะครับ คือชั้นแรกๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องหาเลยก็ได้ ผมแนะนำนะ ถ้าแบบว่า คนที่ ไปชั้นสูงๆแล้ว ซึ่งทุกคนแหละ <laughs> ก็น่าจะไปชั้นสูงๆกันหมดแล้ว ไม่มีใครแบบยังอยู่ชั้นแถวนี้กันหรอก มั้งนะ แต่ถ้าใครยังอยู่ชั้นแถวนี้ก็เคลียร์ชั้นให้หมดก่อนดีกว่านะ ถ้าจะไปทำ option ใหม่ ไอ option พลังแฝงอาวุธเนี่ย หรือความสามารถอาวุธเพิ่มเติมเนี่ย โอเค เราจะไปที่ชั้น 20 ถึงชั้น 48 นะครับ ไปดูเลย ว่าวิธีฟาร์มจะเป็นแบบไหนนะ มันก็จะคล้ายๆกับอันแรกเนี่ยแหละ <laughs> คล้ายๆกันเลยนะ แล้วเน้นฟาร์มมอนตัวใหญ่ สังเกตดูมอนตัวใหญ่ แล้วก็ตีมอนตัวใหญ่แค่นั้น แต่ว่า ชั้นนี้มันจะ drop เป็นเศษผงขาวนะครับ แล้วก็ ทำไมถึงไม่ฟาร์มในดันนะ เพราะว่า ในดัน ไอ ผมลองละ ในดันนะตอนแรก อันนี้มันจะเป็นสูตรย่อยนะครับ เดี๋ยวพูดอธิบายรวดเดียวเลย ผมได้ จะดูตรงไหนวะ ผมได้ครับไออันนี้มาแล้วนี่ อันเนี้ย นี่นะครับ แล้วมันย่อยไม่ได้นะ เนี่ยอันเนี้ย แล้วมันย่อยไม่ได้ ซึ่งผมต้องการคราฟเนี่ยเอามาย่อยนะครับ แล้วแม่งระบบเกมเหมือนรู้ทันอะไรเงี้ย มันไม่ให้ย่อยเว้ย ถ้าถามว่าย่อยเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวรอดู ท้ายไม่ท้ายหรอก แถวๆนี้แหละ คิดว่านะ ว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะครับ ระบบย่อยเนี่ย ว่ามันทำอะไรได้ โอเค ก็ไล่ฟาร์มมาเรื่อยๆฮะ แถมมาฟาร์ม ใน map เนี่ย มีโอกาสสุ่มเจอกระต่ายนะ บอกไว้ก่อน ฟาร์มแค่มอนตัวใหญ่ฮะ แล้วก็เดินไปเลย โอเค แบบนี้น่าจะหมดละ แล้วเราก็ไปแมปอื่นต่อนะครับ ทำแบบนี้ จนไปถึง เราจะเล่นตั้งแต่ชั้น 20 ไปถึงชั้น 48 แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ 48 เนี่ยคนเยอะ ไม่ค่อยแนะนำหรอก 47 ก็คนเยอะ เผลอๆ ชั้น 20 อะ ไปถึงชั้น 40 แล้วก็วนกลับมาชั้น 20 อีกรอบ แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะแบบนี้ นะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะครับ ว่า ชั้นหนึ่งอ่ะ เราได้ ไอหินขาวๆมาเท่าไหร่ ได้มาถึง 10 อันเลยนะ ชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้นเดียวนะครับ คือชั้น 20 นะ อันนี้แล้วแต่ดวงกับจำนวนมอนในแมปด้วยนะครับ ก็ จากที่เฉลี่ยนะ ผมลงมาหลายตาอยู่หรอก มันก็จะประมาณ 5 ถึง 8 นะครับ แต่ตอนนี้ฟุกมาได้ 10 แค่นั้นแหละ ที่เฉลี่ยนะ 5 ถึง 8 ครับ โอเคฮะ แล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลย ไอเกมเนี้ย ไอระบบใหม่นี่ มันจะมีระบบย่อยใช่ไหมครับ ระบบย่อยอันไหนล่ะ เดี๋ยวขอจินตนาการ อันนี้ เนี่ย แล้วถ้าไอหิน1ดาวนะ เราจะย่อยได้ไอผงแดงๆเนี่ย 2 อันนะครับ ซึ่งหิน1ดาวเนี่ยเราไม่ใช้อยู่แล้ว เราย่อยทิ้งไปเลยนะครับ มีหิน1ดาวเท่าไหร่ย่อยทิ้งไปให้หมดเลย แล้วก็ไฮไลท์จะอยู่ที่หิน3ดาวนะครับ เราจะได้ผงทองมา2อันนะ ก็คือผงทอง2อันนี่หมายความว่า เราต้องใช้ ไอ้ผงขาวๆเนี่ย200อันนะครับ ถึงจะได้ผงทอง2อัน แต่ไอ้อันเนี้ย เดี๋ยวต้องบอกก่อน ไอ้อันแรกนี่ มันจะสุ่ม drop 1ดาวถึง2ดาวนะครับ อัน2จะสุ่ม drop 1ดาวถึง3ดาว ส่วนอัน3จะสุ่ม drop 2ดาวถึง4ดาวนะครับผม คือยังไงเราก็ต้องใช้2ถึง เราต้องใช้3ถึง4ดาวอยู่แล้วอ่ะ คือยังไงเราก็ต้องอัพอันเนี้ย เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะ craft อันนี้นะ ผมแนะนำว่าไอ้อันเนี้ยไม่ต้องไปแลกมา ไอ้อันเนี้ยไม่ต้องไปแลกมานะครับ ผมแลกไปละเสียรู้ไป คือให้เราเนี่ย craft อันเนี้ย craft ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มีเท่าไหร่ craft ให้หมดนะ craft จนกว่ามันจะได้3ดาวนะครับ ซึ่งถ้ามันได้3ดาว แบบนี้แล้วเราไม่ต้อง ซึ่งถ้ามันได้3ดาวนะครับ แล้วเราไม่ต้องการนะ ถ้าได้3ดาวแล้วเราไม่ต้องการเราก็เอาไปย่อยครับ ย่อยอยู่ตรงไหนแล้วล่ะลืมอีกละ แล้วก็ไปย่อย แบบสมมุติ เนี่ยเป็น3ดาวแต่ว่าเราไม่ต้องการเลยเราเอาไปย่อยครับ ดีกว่าไป craft นะ ถ้า craft เนี่ย ถ้า craft เราจะไม่ได้อันนั้นเพิ่มอ่ะไอหินขาวอ่ะเอาง่ายๆเลย จากที่ผมลองคำนวณมานะ ยังไง100อันมันก็ต้อง drop อ่ะอันนึงเชื่อผมดิ craft 100ครั้งอ่ะมันต้อง drop อันนี้สักอันแหละเนี่ยไอ3ดาวถึง4ดาวเนี่ย แล้วพอเราได้3ดาวที่ไม่ต้องการมาแล้วก็ไปย่อยเป็นผงทอง เนี่ยแล้วอันเนี้ยมันย่อยไม่ได้เว้ยไอ้สีแดงอ่ะ แม่งเกมมันเหลี่ยม ผมกะจะไอ้ลงดันเอาคราฟสีแดงมาแล้วก็ย่อยนะ แต่ว่าเกมมันเหลี่ยมฮะมันย่อยอันเนี้ยไม่ได้ที่เป็นสีแดงไม่ได้อย่างงงเลย แล้วก็ผมไปเห็น คลิปเขาทำนะ คนอื่นแหละเขาสามารถเปิดช่องไอ้ดาบ101ถึง141ได้ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่าต้องใช้แบบว่า หินจากการสุ่มที่มันเป็น4ดาวหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามีข้อมูลก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วครับ ไอหิน อะไร หินอันเนี้ย4ดาวเนี่ยหินอันนี้เลย โอเคฮะคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแค่มาบอกวิธีฟาร์มพวกนี้เฉยๆนะครับ โอเคเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะไอเศษผงแดงเนี่ย ลืมอธิบายไปเลย ถ้าเราคราฟปุ๊บ โอ้1ดาวโอเค แล้วก็ อีกที โอเค2ดาวถ้ามันเป็น2ดาวอย่างเงี้ยนะ คือเหมือนเราได้กำไรแล้วนะครับ จากไอ้สีแดงอ่ะเพราะว่าสีแดงอะ100อันเท่ากับไอ้ผงขาว เท่ากับไอ้ผงขาว1อันเข้าใจไหม คือไอ้สีแดงอ่ะผงสีแดง100อันสามารถแลกเป็นผงขาวได้1อันนะครับ ก็คือถ้าเราคราฟเป็น2ดาวได้2ดาวปุ๊บเราเอาไปย่อยเราก็จะได้ ผงขาวมา2อันก็เหมือนกับผงขาวกับผงทองนั่นแหละเราก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็ย่อยจนกว่าจะได้3ถึง4ดาวนะครับ เข้าใจกันไหมไม่งงนะ คือยังไงเราก็ต้องใช้3ถึง4ดาวนะครับเพราะว่าไอเอฟเฟกต์อ่ะมันต่างกันมากเลยนะ หรือถ้าใครจะใช้2ถึง3ดาวก่อนก็ได้นะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมาบอกไว้เพียงแค่เท่านี้แหละครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า น่าจะเป็น EP 2 บ๊ายบายครับ